ไก่เอือบน้ำปลา เดี๋ยวมารอชมกันครับท่านผู้ชม ไก่เอือบ ไก่นั่งเทียนครับ ไก่เอือบน้ำปลาครับ นั่น โอ้โหครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันครับท่านผู้ชม ล้างแล้วบ่ล่ะ ปึ๊บ ปิดไว้นะครับพี่น้อง อย่าให้น้ำ อย่าให้ลมมันเข้า ฮึบ อุ้ย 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 โอเคครับ เดี๋ยวบัดนี้ กบตีนก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง กบตีนมันนะครับ กบตีนมัน อย่าให้ควันมันเข้าไปครับ ถ้าควันเข้าไปมันสิขิว จักสิรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าให้ควันเข้านะครับ อย่าให้ควันเข้า เรามาวางเพลิงกันเลยครับทีนี้ ไก่อบหญ้าครับ ไก่อบหญ้า ช่วงนี้ฟางขาดตลาด ไก่อบหญ้าครับพี่น้อง ไก่อบหญ้าครับ ทีนี้ครับ
<laughs> พี่เบิร์ดอย่าหันก้นมา
ส่งกะขาด เอาแล้วครับพี่น้องครับ ไก่อบหญ้าครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันครับ ไก่อบหญ้าครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับ มันสุกเร็วอยู่เหรอไก่อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับท่านผู้ชม ว่า อู้ ค่ำมืดนะครับ ค่ำมืดตื่นตาละตอนนี้ พอดียากหลายอย่างก็เลยได้มาเฮ็ดซ้าแหน่จักหน่อย บ่ฮู้จะเป็นหน้าตาจั่งใดเด้อครับ บ่ฮู้ว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใด พยายาม แป๊บหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ อบ15เป็นประมาณครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงครับ โดยใช้หญ้านะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหครับน่ารับประทานมากครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยห่อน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  ห่อนอีดี เฮ้ยเดี๋ยวเราจะยกไปเสิร์ฟกันนะครับ แสบเป็นตาแสบอีดีอุ้ย เป็นไง อุ้ย
พี่เบิร์ดมานั่งข้างบน
กินหน่อย
จะไปไหน
เตรียมดูหนัง
ไม่จะไปไหน
30 นาทีพอดี
ไหนปลาปลา ไม่ไงปลา ไหนนกนกอยู่ไหนนก
50 นาทีพอดี
อะไร
คุณกินไหมไก่
มันเผ็ดไหมไก่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เค็ม
เออนางหันจังว่า
เหม็นเว้ย เหม็นคน
เหม็นบ่ลูกบ่
มี ไหนป้าป้า ถั่วอยู่ไหนถั่ว
ผม เห็นเขาเจ้ากินก็ยังกินมันแต่แซ่บเลย มันก็ขมอย่าง
อะไรของปลา อร่อยชอบ
ขม
ชำระ
กำลังหนังกรอบพอดี
ไม่ยำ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 